ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับผม
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกได้เลยว่าเป็นเชฟอย่างเต็มตัว
ถูกต้อง
ครับ
ผมพูดได้ว่าคนนี้ชื่อว่าหญิงเก่งหัวใจ
ครับ
หญิงเก่งใช่
แกร่ง
ใช่แต่ก่อนเป็นอะไรผมก็รู้แต่
ใช่ บอกเลย
เป็นไร
ก่อนเป็น driver เป็นคนขับแท็กซี่ครับ
ขับแท็กซี่ครับ
นั่นคือ อดีตที่ผลักดันให้เขากลายมาเป็นวันนี้
ใช่
ครับ
ท่านผู้ชมขับแท็กซี่จริงๆนะผู้หญิงนะแต่ขับแท็กซี่
นี่
แล้ววันหนึ่งมันเหนื่อยล้ามากก็ขับแท็กซี่ไปจอดอยู่แถวคลอง แถวคลองเขาเรียกอะไรคลอง
ของสี่
ของแถวรังสิต
รังสิตของสี่
เออรังสิต
รังสิต รังสิต
คลองสี่แถวนั้น
รังสิตคลองสี่แล้วแล้วนั่งจอดอยู่นะนั่งในแท็กซี่แล้วก็คิดว่า
คิด
ทำไมชีวิตมันเดือดร้อนลำบากขนาดนี้เนาะ
อืม
ทำไงฉันจะได้เป็นเจ้าของร้านอาหารสักทีฉันอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารจากความคิดวันนั้นแวบวันนั้นท่านผู้ชมครับแล้วฉันจะทำอาหารอะไรดีทำอาหารเวียดนามแล้วกันแล้วฉันทำเป็นเหรอไม่เป็น
อืม
ไม่เป็น
ฉันจะทำยังไงท่านผู้ชมครับไปเวียดนาม
ไป
ไป
เลย
เวียดนาม
เวียดนามเลย
อืม
ไปเวียดนามเลยครับไปตัวเปล่าๆนี่แหละครับไปเรียนเอาไปหาความรู้เอาจนในที่สุดทำอาหารเวียดนามเป็นกลับมาเมืองไทยเปิดร้านชื่อบ้านเวียดนาม
ฮะ เห็นไหมล่ะ
แล้วทุกวันนี้ก็อยู่แถวนั้นเปิดร้านอยู่แถวนั้น
ใช่ ใช่
ใช่
จริงๆเลยท่านผู้ชมและตอนนี้ที่สำคัญที่สุดเธอมาอยู่ที่
ครัวคุณต๋อย at เอเชียทีคนะครับโกดัง
อยู่
ครับ
เจ็ดมาอยู่กับเราแล้ว
มาอยู่ด้วยมาอยู่ด้วยท่าน
มาอยู่กับเรา
สบายแล้ว
จะได้กินอาหารที่อร่อยจริงๆแล้วมาจากคนที่มีใจรักเวียดนามแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
เวียดนามแท้
ครับ
วันนี้เธอจะมาสอนทำขนมเบื้องญวนขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวาสนาจันทองจากร้านบ้านเวียดนามครับ
ครับ Xin chào xin chào ต้องทักกัน Xin chào นะเวียดนาม Xin chào
เวียดนาม สวัสดีค่ะเมย์สวัสดีค่ะเมย์ยืนตรงนี้เลยค่ะ
สวัสด
ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราอีก
ี
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
สบายดีไหมครับพี่เมย์
ขอบคุณค่ะ สบายดีค่ะ
สบายดีนะครับแล้วก็ร้านจริงๆอยู่ที่
ค่ะ รังสิตคลองสี่ค่ะ
รังสิตคลองสี่นะครับแล้วเมื่อกี้ที่อาพูดไปถูกต้องตามนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ <chuckles>
เป็นจริงๆท่านผู้ชมผมต้องบอกว่าความพยายามคนเนี่ยสำคัญมากคนเราต้องมีความพยายามมีความบากบั่นทุกอย่างมันทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้มาอยู่ที่
ครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย
ครัว
at
เพลส
คุณต๋อย
เอเชียทีค
ครัวคุณต๋อยเพลส at Asiatique ด้วยนะฮะอยู่ที่
ใช่เอเชียทีค ค่ะ
โกดังเจ็ดนะ
แถว
โกดังเจ็ด
ครับผม
โกดังเจ็ดค่ะ
เข้าไปเจอเลยงานของเธองานละเอียดท่านผู้ชมเวลาเราดูคำว่าขนมเบื้องญวนเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นอย่างเงี้ยเรามีของเต็มไปหมดอยู่บนโต๊ะตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราเห็นแป้งอย่างเงี้ยเราก็นึกมีความรู้สึกอ๋อก็เอาแป้งมาสิแล้วก็มาทำมันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมมันวุ่นวายและยุ่งยากมากแล้วมันมีความละเอียดอ่อนในการทำงานมากอยากให้ดูว่ากว่าจะได้ทานอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกระบวนการทั้งหมดเวลาที่ท่านสั่งขนมเบื้องญวนครั้งต่อไปท่านจะได้รู้สึกดีกับมัน
ครับ
ครับ
ลองชมพร้อมๆกันเลยครับจากคุณวาสนาหรือคุณเมย์ของผมจากบ้านเวียดนามครับ นี่ครับนี่คือร้านของเธอนะฮะตอนนี้อยู่ที่ครัวคุณต๋อยเพลส
โอ้โห นี่ ครัวตอยเพรส at เอเชียที
ค่ะ เอชที สาขาสองค่ะ
นี่ครับ นี่นะครับนี่ฮะ
อืม
นี่ครับเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ มาผสมประมาณ สี่ ถ้วยตวงค่ะแล้วก็แป้งถั่วเขียวป่นค่ะ
ครับ
อีกประมาณ แปด ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ สอง ช้อนชา
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงขมิ้นนะคะ อีก สอง ช้อนชาค่ะ
ครับ
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ทุกอย่างผสมเข้ารวมกันให้หมดค่ะ
เพื่อเราจะมาทำแป้งเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เตรียมไข่เป็ดไว้ สอง สอง ฟองค่ะ
ครับ
แล้วก็ตีนะคะ ตีให้ไข่ให้ผสมกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ
ครับ
ผสมให้เข้ากันค่ะ
ตีจนมันเข้ากัน
ใช่ค่ะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ
แล้ว
หัวกะทิอย่างเดียวนะคะ ประมาณครึ่งกิโล
อีกครึ่งกิโล
ใช่ค่ะ ใส่
ตีให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสก็ประมาณ สอง สอง ถ้วยตวงค่ะ
ครับ
ผสมกับ เอ่อ กะทิ อ่า ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ครับ
ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็ค่อยไปเทในส่วนของแป้ง
ครับ
ค่ะ แล้วก็คลุก ๆ ๆ ให้เข้ากัน แล้วก็นวดสักพักหนึ่งจนไปให้มันเป็นก้อนน่ะค่ะ
นี่
พอมันจับตัวเป็นก้อนแล้วเรา
พอเป็นก้อนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ เราก็เทส่วนที่เหลืออะค่ะใส่ลงไปค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะ แล้วก็คน คนให้แป้งละลาย
ครับ อืม
ค่ะ คนให้แป้งละลายสักพักหนึ่งค่ะ
เนี่ยดูนะฮะกว่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยขั้นตอนในการทำเพื่อทำแป้งนี่เท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะแล้วก็เทใส่ถ้วยไว้ แล้วก็ไปพักไว้ค่ะในตู้เย็น
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
พักในตู้เย็นคราวนี้เวลาจะทำจริงๆก็เอาน้ำมัน
ใช่ค่ะ ก็ ค่ะต้องตั้ง
เช็ดกระทะ
ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนใช่ค่ะแล้วก็ใช้น้ำมันทาอีกทีหนึ่งค่ะ
ให้ร้อนก่อน นี่ครับ อันนี้ผมชอบมากเลยผมทำไม่ได้ครับที่ผมชอบมากเพราะผมทำไม่ได้ครับนี่ฮะดูนะฮะมันออกเออแล้วก็
ค่ะกระทะร้อน แล้วก็ แล้วก็ร่อนค่ะ ค่ะปิดฝาไว้ประมาณสัก สอง นาทีค่ะ
สองนาที
ใช่ค่ะ พอเปิดขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ แป้งมันจะร่อนขึ้นมา แล้วจะกรอบค่ะ
อ๋อ โอ้นี่
โอ้ยตายแล้ว
ใช่
นี่ฮะนี่ฮะมันจะเป็นนี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยฮะ
น่ารักจังเลย
ค่ะ
คราวนี้ดูเครื่องในบ้างเริ่มจาก
ใช่ ถั่วงอกค่ะไปลวกค่ะไม่ต้องใช่ค่ะ
ครับ ถั่วงอกดิบเอาไปลวก
ไปลวก แล้วก็มันแกวซอย
มันแก้วซอย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ หมูลวก แล้วก็หั่นเป็น
ครับ
ส ฝอย ๆ อะค่ะ
ครับเป็นเส้นฝอย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งลวกค่ะ
กุ้งลวก
ใช่ค่ะ แล้วกุนเชียงค่ะ
มีกุนเชียงอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูยอซอยค่ะ
หมูยอซอย
ค่ะ แล้วก็ถั่วป่นค่ะ ถั่วลิสงป่นค่ะ
ถั่วป่น ครับอันนี้เราก็คั่วเอง
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันไม่หอม
ใช่ค่ะ
ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็มาใส่ในตัวแป้งที่เราเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับ ฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็โรยด้วย ด้วยต้นหอมซอยอะ จะเพื่อความหอม
ต้นหอม
แล้วก็จะได้สวยงาม
ครับแล้วก็หักพับอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปิดไว้ค่ะ
นี่ปิดอย่างนี้คราวนี้น้ำจิ้ม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ใส่น้ำส้มประมาณ หนึ่ง ถ้วยตวงค่ะ
น้ำส้มสายชูหนึ่งถ้วยตวง
ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อย กรัม
หนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ แล้วก็เกลือ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เคี่ยว ให้น้ำตาลละลายให้ผสมเข้ากันให้ละลายแล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาปั่น
ครับ
ประมาณเจ็ดสิบกรัมค่ะ
ครับไม่มีละเอียดกว่านี้อีกแล้วครับ
แล้ว
ไม่มีนะฮะและเคี่ยวอยู่นานประมาณเท่าไหร่
ค่ะ เคี่ยวก็ประมาณสักเอ่อชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วถึงจะมาใส่แครอทกับ
ใส่แครอทกับมังเอ่อหัวไชเท้าซอยค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
ตามด้วยแตงกวาซอยค่ะ
แตงกวาซอยเห็นไหมฮะแล้วก็มี
ใช่ค่ะแล้วก็มีถั่วใส่ให้อีกค่ะ
ท่านผู้ชมดูความน่ากินเนี่ยเป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
ขนมเบื้องญวนครับ คือผมถามคุณจริงๆเลยนะทีละคนทีละคนผมถามคุณก่อนก่อนที่คุณจะรู้จักเลยเนี่ยว่าเขาทำกันอย่างนี้คุณเคยนึกไหมว่าแป้งเนี่ยกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้มันใช้สัดส่วนขนาดนั้น
ละเอียดยิบ
ไม่นึกคุณนึกไหม
ไม่นึกไม่นึกเลย
นึกไหม
ไม่นึกเลย
ผมก็นึกว่ามันแป้งไง
นึกว่าเออมันก็จะ
ง่าย
เอาแป้งใช่ใช่เขานึกเอาแป้งมาทำไง
แค่แป้งอ่ะ
เอาแป้งมาแล้วก็ลงกระทะแล้วก็เอามา
ใช่
คิดว่าไง
มันผสมไม่รู้กี่ผสม
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แป้งไทยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
แป้งเวียดนาม
นำเข้าจากเวียดนามค่ะแป้งข้าวเจ้าจากเวียดนาม
อ๋อ แป้งข้าวเจ้าเวียดนามด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ไม่งั้นมันไม่ได้ใจไงใช่ป่ะมันไม่ได้อารมณ์จริงๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสัดส่วนส่วนผสมต่างๆที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะแล้วกว่าจะมาตีแป้งกว่าจะมาทำอะไรได้เพราะ
ใช่ค่ะ
ยอมรับ
ฉะนั้น
ยอมรับในความอดทน
โอ้โห
อดทนจริงๆนะท่านผู้ชม
ความสามารถ
ต้องทำสามอย่างอ่ะ
เวลาท่านผู้ชมไปกินอาหารร้านเธอบ้านเวียดนามไม่ว่าจะที่คลองสี่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นครัวคุณต๋อย Place at Asia ที่ก็ตามนี่คือใจเลยนะใจล้วนๆใจล้วนๆที่เอามาให้เลยนะผมบอกให้นะผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจริงๆเลย
ครับ
แล้วผมชอบงานของเธอ มีอะไรที่พูดได้เลยนะว่ามันเป็น เป็นความแท้จริงเลยเป็น authentic เลยแต่อันนี้เป็น authentic เวียดนาม
เป็นดั้งเดิมเขาเลย
ครับผม
เวียดนาม
เวียดนามแบบ
เนาะ
ดั้งเดิมดั้งเดิมดั้งเดิม
ดั้งเดิมเพราะว่าเพราะว่าแบบไทยพูดตรงๆมันก็คือ
อันนี้เวลาเวลาทานใช่ไหมคะเราก็ใช้เอ่อส่วนของของแป้งที่กรอบอะค่ะแล้วก็ไส้ใส่แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มราด
เออ อืม อืม อ่าได
อ้
ค่ะ
เลยได้เลยฮะงั้นไป
้าว
อ่ะอ่ะ
พี่เมย์เปิด
อ่านี่
อ่
ทาง
เมย์เปิดทางเอง
ามาเชิญ
ท้าทาย
นี่ฮะอย่างนี้ฮะ
นี่
โอ้นะครับ
นี่
แป้ง
อ่า
แป้ง
นี่นี่
คนละครึ่งอ่าครับ
เอาเอาได้ครับ
อ่า
โอ้แป้ง
นี่
มันจะ
เขาบางกรอบ
ครับตึ๊กตึ๊
กรอบอะค่ะจะ
มากเลยอ่ะ
กอ่าว่าคุณ
นี่
กรอบใช่
นี่ผมเอาตรงนี้
โอเค
ค่ะ
นี่
แล้วก็ใส่ไส้
ใช่แล้วก็นั่นนะคะ
นี่ แล้วผมก็เอาไส้มา
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำจิ้มราดเยอะๆค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะครับเพราะว่าคนน้ำจิ้มให้หน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ช้อนผมยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ
เหมือนกันครับผม
ครับครับผมนี่ครับปึ๊บมานี่
ขออนุญาตครับ
นี่ครับ
นี่ค่ะ มันจะกรอบแล้วก็หอมแป้ง
โอ้เขาต้องทำแป้งทำตัวเครื่องแล้วมาทำน้ำอีกโอ้โห
มันจะออกมันๆนะคะ
อืมอืมผักแพ้ว อืม
ทำไมมีแต่เสียงอื้อหืออื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้วมีความรู้สึกว่าสุขภาพดีดีเนาะ
อืม
ใช่ค่ะหุ่นดีขึ้นค่ะ
มัน มันมันทั้งรู้สึกเฟรชสดเอาจริงนะ
โอ้โห
แป้งอร่อย
เมนูเนี้ยน้ำจิ้มอะพา
อืมอร่อย
โอ้โห
ไปพาไปสู่ความสำเร็จ
น้ำจิ้ม
โอ้โหนี่คือโอ้โหน้ำจิ้มเลยนะ
ใช่ฮะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้ม
แล้วกินกับผักแพ้วนะกินกับเขาเรียกอะไรนี่โหระพานะ
อ่า
ท่านผู้ชมอร่อยจริงๆเนี่ย
ไห
เนี่ยอืม
อันเนี้ย อืม
แล้วยังไงเนี่ยอร่อยจริงๆ
ย้ำอีกทีนะ
แป้งมันจะกรอบนะคะพี่
ถ้าใครจะไปไกลหน่อยหรืออยู่ละแวกนั้นก็คลองสี่
อืม
ค่ะ
นะฮะตรงริมคลองนะฮะแล้วอยู่รังสิตแต่
รังสิตรังสิต ฮะ
คนทำงานแบบนี้
ถ้ามาง่ายๆอยู่ในเมืองก็ครัวคุณต๋อยเพลส at เอเชีย
แอดเอเชีย
เชีย
ทีโกดัง
ที
ชีสค่ะ
เจ็ด
โกดังเจ็ด
นะฮะเมนู นะครับแล้วก็ส่วนผสม แล้วก็ฝีมืออย่างที่เห็นเนี่ย original ทั้งสองสาขา
ไม่หนูก็เอาจริงๆหนูก็กินขนมเบื้องญวนมามาหลายที่นะ
อืม
หนูไม่รู้สึกว่า
อร่อยเลย
ไม่รู้สึกตื่นเต้นกับมันมากเท่าไหร่ไม่ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเจอต้องใส่
อืม
เจอต้องกิน
อืม
นะแต่ว่าเออเว้ย
ผมบอกให้เลยว่าอันนี้มันเป็น
พี่เมย์
original คุณโก๊ะมันมีมันมี
อ๋อเหรอ
original และกึ่งไทยอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะ
มีคนเดียวเอาตรงๆนะมีคนเดียวที่เคยไปอย่างคุณคือเวียดนาม
ถูกต้องเพราะผมกำลังเล็งอยู่ว่า
อืม อืม
แบบนี้มันมีขายจริงๆที่เวียดนาม
อืม
รสชาติหน้าตาแบบนี้
อืม
และของที่เขาเอามาเนี่ยของของปกติเนี่ยเขาจะไม่เอาลงไปผัด
อืม อืม
นะฮะไอ้ของที่วางอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็น
อืม
adapt แล้วจะเป็นผัดแล้วเอามาวาง
ผัด
อ๋อเออ
เออ
อืม
เออ
ใช่
นะฮะมันจะ
เออ
ของเราจะเป็น
มัน
ไม่ผัด
ผัด
ไม่เหมือนตรงนี้ไง
มันจะไม่ผัด
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ oily มันไม่มีน้ำมันมันจะไม่
อันนี้มันจะสด
เออไม่มี
แฉะแบะ
เออใช่
มันจะได้อร่อยตามใจเรา
อืมอืมอืม
นะฮะและ
ใช่
และความเหลืองเนี่ยมันไม่ต้องใส่ไข่เยอะเชิญนะคุณเมย์
อืม
สุดยอด
อืม
สมแล้วที่คุณเอ่อสลึมสลืออยู่ข้างคลองสี่แล้วก็คิดถึงอนาคต อ้าวแต่อ้าว
คุณผู้ชม คือความรู้สึก ต้องบอกว่า
เออมันไม่ได้ผัด
ขนมเบื้องเนี่ยหนูกินมาเยอะแต่ไม่เหมือนกับของพี่เมย์
เออ
นะฮะของบ้านเวียดนามไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าอันนี้เขาผัดแต่อันนี้ไม่ได้ผัด
ใช่ค่ะ
บรรยากาศสดชื่นมากคุณผู้ชมเมนูนี้ครับขนมเบื้องญวนเป็น
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ร้านแรกที่หนูจะให้ครับขนมเบื้องญวนของพี่
เอา เอาไป
เมย์บ้านเวียดนาม
เอาไป
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ต้องได้พี่เมย์
เอาไป
ต้องได้
healthy บอกเลยกินแล้วสบายอกสบายใจไม่ต้องไปนั่งรีดน้ำมันออก
โหร้องไห้เลยท่านผู้ชม
อืม
ร้องไห้เลยอ่ะ
ดีแล้วที่ไปจอดรถแถวคลองสี่แล้วก็ดูที่ว่างๆแล้วก็นึกออกว่าอยากทำร้านอาหาร
อ่า มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมแล้วมันแตกต่าง
อันนี้ภาษาภาษาเวียดนามเขาเรียกว่าบันแบวค่ะ
บันแบว
บันแบว
มันแบว
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ผมไม่รู้ว่าชีวิตคุณต้องบันแบวแน่นอนแล้วต่อไปนี้
อร่อยจริง
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวาสนา
อร่อย
ค่ะ
<laughs> ขอขอบคุณร้านบ้านเวียดนามนะฮะทั้งสองสาขาเลยสาขาที่คลองสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่าลืมที่เอเชียทีสาขาสองค่ะ
แล้วก็ เอเชียทิก ครับอย่าลืมนะฮะตอนนี้เป็นสาขาสองเธอไปเรียบร้อยแล้วคือที่ครัวคุณต๋อยเพลส
ใช่ค่ะ
แอดเอเชียที
at เอเชียทิกโกดังเจ็ดอย่าพลาดนะฮะความอร่อยแบบนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดผมอายจริงๆนะท่านผู้ชมขณะที่ผมพูดกับท่านผู้ชมอยู่เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตไหมมือผมยังถืออยู่เลยผมมีความรู้สึกมันแตกต่างจริงอยากให้ท่านเห็นความแตกต่างอย่างนี้ไปกันหาพวกเรากันที่เอเชียทิก
อร่อย มือยังถืออยู่เลย ครับผม ครับ ครับ
วันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาหารที่ช่วยลดความเครียดคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องจริงนะแล้วจริงๆแล้วอาหารเหล่านี้บางท่านไม่ค่อยจะรับประทานซะด้วย
ผมเครียด
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่หาย
ส้มเส้มมันไม่ได้หายเราเอาไปใบหนึ่ง ปลาดุกผัดพริกขิงครับ
โอ้โหลงตัวมาก
โอ้โห เมนูที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวมาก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 
รสชาติแบบคงที่และคงตัวแบบนี้มีเจ้านี้
จบรายการคุณจะแบ่งปลาดุกทอดกรอบแล้วไอ้นั่นให้สักสองกระปุกแล้วผม
ได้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 
<laughs>